ว่าสวดมาติกาอยู่ว่างหัน
ครับ กราบนมัสการปู่
นั่น เออเจริญพรเจริญพรเป็นจังได เลขวิ่งยังนะคือเขาคักแท้
เออเขาอยู่นี่ล่ะปู่สามเจ็ดเจ็ดสามน่ะสามศูนย์เจ็ดปู่น่ะ
เนี่ยมันก็เขาอยู่แต่มันมันบ่ตรงตัวแล้วกันแบบนั้นนะ
เออเสียดายเนาะปู่เนาะ
เหมือนก็บ่เสียดายดอกคันผู้ใดโอ้ยมันสิทนตัดบ่เนาะตัดเล่นก็ได้ถ้าจะตัดก็ตัดบ่ยากหรอกว่าเอาศูนย์ถิ่ม
ครับ
เอาศูนย์ถิ่มได้วิ่งเจ็ดมันคือสักแต่ละนี้
วิ่งเจ็ดก็แม่นครับ
เขาตัวคือเขาคักเขาแน่เขาทั้งข้างล่างข้างบน
ครับ
อืมทั้งบนทั้งล่าง
อืมนี่จังได๋คือเป็นจัง
ผู้ใด
อันนี้
เสียฟ้าได้บนได้ล่างแล้วปู
โอ้ยปวดไปหรอกนี่มันก็ออกคือโพด ไม่ก็สิออกหกสี่หรือหกห้าไปจังซั่นก็ยังไคแน่เนี่ยว่าโอ้ยออกป๊าดโธ่ว่ามันเป็นไห้ว่าเนาะ
บ่
ครับ
บ่ได้รุ่น
ออกเลขเลย เขาหลอกคักๆ
<laughs> ล็อกแต่ยาเพิ่นต่อปู่ว่าแต่เลขเข้าไป เลขเข้าไปถูกตัวล็อกเพิ่นอยู่ดอก
เออก็สิตัวหลอกเขาก็เรียกวิ่งมันก็วิ่งก็วิ่งเจ็ดมันก็เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับผม
มันก็สิมีคนถืออยู่เนาะเลขวิ่งเนาะ
สิมีผู้ถืออยู่ล่ะปู่สิมีคนถือเลขหลายเติบอยู่ผมว่า
เออ มันก็ซื่อๆเด้อคันมันก้อนตลาดโอ้ยมันก็คือว่าแหละเนาะก็จักสิเอาถิ่มจังได
ครับ
ที่ได้บัดหามันขาดลาดออกมาศูนย์เจ็ดสามเฮ็ดจังได
ครับ
อันนั้นด้านเราบ่แม่นศูนย์ซะคันมันศูนย์ของมันสิคัก
แม่ออกทางผู้มีผู้ถือบ่ล่ะปู่เขาเจ้ามาจังหันเว้าสู่ฟังบ่
เอา มันไม่ออกเพิ่นก็ได้อยู่ดอกผู้ละสิบบาทห้าบาท
ครับขอดีใจนำเพิ่นเนาะปู่
อืมก็ได้อยู่กรุงเทพก็ได้ร้อยเดียวนึง เพิ่น ได้ร้อยเดียวนึงได้ไอ้ไอ้ได้เจ็ดสามสามเจ็ดนั่น
ครับ
มันก็ไปตัดเหรียญเอาว่าให้เพิ่นเอาศูนย์ถิ่มซะว่าซั่นเอาเอาซุ้มแถวหน้ามันว่าเอาศูนย์ถิ่มเด้อว่าซั่น มันก็ได้ได้อยู่
ผู้เพิ่นบ่มักศูนย์
ครับ จำ
เออผู้เพิ่นบ่มักศูนย์
ฟันเจ็ด จำปูฟันได้เจ็ดตัวเดียวล่ะปู่
เออก็เจ็ดก็ผู้ใดหาใช้ก็หาใช้ได้แล้ว
ครับ
เอาอันอันอันนี้สิให้สิให้ปล่อยให้อยู่บ่เนี่ย
ต่อยแล้วปู่ต่องวดเลยแล้วปู่
ต่องวดปู
เดี๋ยว เฝ้าเดี๋ยวเฝ้าลงคลิปเด้อ ให้นับ
เอาจังได๋
ฮะ บ่เดี๋ยวนี้ลงน่ะไปนี่
เริ่มอัดแล้วเด้อปู่
บันทึก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวสิบอกดอก เอาเอาสิเด้อเตรียมเตรียมสมุดกาไว้อ่า
ครับ
เอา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 เริ่มเริ่มบัดเริ่ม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 
ครับผม
อุ้ยอันของของผู้ลึกลับเพิ่นเป็นจังไดล่ะไปหาเพิ่นได้ไป
ผู้ลึกลับบ่ทันได้ไปครับ
แล้วสิบ่ให้สิเอาไปละโทร
หยัง
เอาฟังเด้อบัดเด้อ
ครับ
อันเอื้อยโทรมาล่ะ เอื้อยโทรมาตรงเทพเพิ่นไอ้เรียกวิ่งหลายเรียกเจ็ดวิ่งเจ็ดล่างเจ็ดบน
ครับโอ้ผู้วิ่งได้ได้เงินเนาะปู่เนาะ
แม่นฟังเด้อบัดเด้อเอา เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
วิ่งตัวใดล่ะปูบ่วิ่งก้อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งเดี๋ยวต้องวิ่งเก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
อ๋อศูนย์ห้าแปดลงทีละ
ครับ
จ้า
ศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปด
ห้าแปด
เออสองห้าแปด
ห้าแปด
เรียนหาตัวเดียวโคโลได้งั้นนี่
วิ่งห้า
โอ้ปูฟันหาเรื่องว่านี่พี่น้อง
ห้า
เรียนหาตัวเดียว คันนั้นคันคันคันนั้นวิ่งรูดเด้อได้รูดงวดนี้ก็ได้เงินอีกเลย
จะ ครับ
อีกตั้งสองทางอีกเลย
ครับ
แต่วันนี้ปู่จะให้เอาถิ่มด้วยวัน จะให้เอาแปดถิ่ม
อืม
เอา
เอาแปดถิ่ม เขาช่วยจะได้เลขสองตัวให้เอาแปดถิ่ม
แปดทีมกันเหลือเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าทอดแล้วปู
เงี้ย นั่นแหละโมมันเลยละ
สองตัว
เออนี่เฉพาะซุ่มสองตัวให้ให้ให้ไม่ออกเขียนสามตัวแล้วก็เขียนสองตัวลงน้ำเด้อ
ห้า
เออ จำได้ปะล่ะ
หนึ่งห้า
เออ
สองห้า
เอา อะไรมา
จ้า
นี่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 เก้าห้าศูนย์ห้าสิบห้าสองห้า
ครับ
เนี่ยแล้วก็วิ่งห้า
วิ่งหา
อืมวิ่งห้า
แปดเอากินที่ปูแปดน่ะ
ถิ่มอยู่แต่ว่าคันพูดอะไรสิว่าคันสิเอาเลขสองตัวก็คือเอาเลขแปดออก
ครับ
จับคู่สองตัวนี่เอาแต่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เป็น
ห้า
เออเออนี่ละถือซุ่มเนี่ยเขาเรียกเขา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 หางเลขแล้วเพราะว่าซุ่มนี่มันเลขฮะ
เข้าแล้วที่ปู
เขาเรียกเขาเรียก ขึ้นฝันดีด้วยดิ ฝันคืออยู่แต่กะมันขับข่ายขับข่ายอยู่มันก็สิมีโค้งสุดท้ายให้ฟังอยู่แล้วแบบว่า
ครับเลขชุดนี้เป็นชุดคำนวณบ่ปู
ทั้งมันมันไม่เกี่ยวด้วยความฝันนั่นดิอ๋อฮะ
ฝันว่าจังไดล่ะครับผม
ฝันบางอันแท็กซี่พายเหือไปน้ำกันสองคนเนาะพายเหือไป ปลามันเต้นขึ้นเหือไหม ปลาดุกเต้นขึ้นเหือ
อืม
ปลาดุกมันโดดขึ้นเหือปั๊บโดดเอา นอนผู้ไปนั่นว่าเอา ปลาจะได้ที่เต้นขึ้นเหือเหือว่าท่านนะโอ้ยมันขึ้นเหือมันดีแล้ว ก็เลยปูก็ได้ว่าให้เอาให้เอาคันมันสิเล่นสามตัวคือให้เอาแปดยืนแต่คันมันโซ่เล่นสองตัวก็เอาแปดไปไว้ทั้งหน้าก็กัดแล้วก็ตัดแปดออกก็เล่นสองตัวบัด
ครับ
เขียนยังเขียนเขียนซุ่มเก้าหายัง
เก้าหาเยอะแล้วครับ
เก้าหา เออศูนย์หา
ห้า ห้า
เออเออเขียนไล่ไปให้มันครบบานนี้คันเรียกสามตัวก็คือเขียน เข้าเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้า
โอ้เอาแปดไปข้างหน้าที่ปูบาทนี่สามตัว
แม่นเอาแปดไปทั้งหน้า
อืม
อืมครับ
มา
เอา
เออถ้าตัดสองตัวตัดออกมาให้แล้วซุ่มนั่นล่ะ
ครับ
มันจะว่าสีมันสิหลายตัวก็คือตัวตัวหนึ่งนึงก็คือสิบห้ากับสองห้า
ตัวเน้น
เออสิบห้ากับสองห้า
หนึ่งห้ากับสองห้าตัวเน้นกลับบ่ปู
อืม ห่วยกลับแล้วเนาะพอกลับกับมันแต่ถ้ามันกลับเปิดเฮ็ดจังไดกลับนี่ให้มาอะไร
กลับ
อืมกลับเนี่ย
บาดนี้
เลขล่าง
ปู
ฮะฮะ
อันที่ปูบอกที่แรกนั่นเก้าห้าแปดศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสองห้าแปดเอาทิมบ่ปู
บ่เอาทีมเดียวเฮ็ดไปเลยสามตัวให้เขาไง
อ๋อ บัดนี้ ให้ให้ให้ว่าเฮามากลับซะเนาะเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้าบ่บาดนี้ปู
เนี่ยมันเป็นเลขตัวกลับแต่บ่อยากให้กลับบอกเอาซึ่งนั่นเอาไปตัวไปซะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเอาตัวเอาพอเราเฮาเลขสองตัวยืนพื้นด้วย
สองตัวเย็นเพื่อน
อ๋อ
อ่า
ตัวตรงสามตัวมี เก้าห้าแปดให้เก้าแปดห้าปู
มันมันตัวเดียวกันพอออกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เออ
แต่ว่าสำหรับปูมักมักเอาแปดไว้กลางหรือเอาแปดไว้ท้ายสามตัว
เอาแปดเอาแปดไปท้าย
เอาแปดไว้ท้ายเนาะ
อ๋อแปด
เออเอา
คือ
เออ
ที่แรก
ครับ
เพราะว่า
เออ
เราที่ที่หลังนี่มันเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งแปดห้าสองแปดห้าครับปู
อืม
เออ แต่ว่าไอ้
เอา
โทรศัพท์ก็ต่อต่อแตะแตะกันสิ
ได้ยินบ่ปู
อย่างนี้มันดูแต่มันดังมันไปขึ้นจะรู้จะดิบนะ
ครับผมอยู่ไกลสัญญาณเลยปู
เอาอยู่อยู่ในบ้านหรืออยู่อยู่อยู่หม่องเฮือนเฮ็ดใหม่
อยู่เฮียนเฮ็ดไหมครับ
มันพอดูกันนะ
ทงหน้า
<laughs> อยู่ตรงหน้าครับ
แต่พอมันเขามีคืน
ครับ
เพื่อข้านละไปกับเฮือนนั่น
กำลังเทอยู่ปูเทได้ส่วนหนึ่งแล้วยังส่วนหนึ่ง
เออบ้านนี้เรื่องเรียกรางเด้อบ้านเด้อ
หาต่อไปเป็นล่างเด้อพี่น้องบ้านนี้
แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
ล่าง
เออ
ล่าง
แปดหนึ่งกับเก้าสองหุ้ยบ่ผิด
เก้าสอง
เออแปดหนึ่งกับเก้าสอง
แปดหนึ่งกับเก้าสองตัวว่าผิดบ่เอาบ่
เออมันก็แล้วต้องพอออกแล้ว
ด้านหลัง
ไม่จะเสียเอาไปหลายได้สองมันสิหลายโหดก็ซ้ำนั่นน่ะ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อครับปูหลงปากว่าหันเก้าหนึ่งว่าท่าน
นะ
เออเอาเขียนเขียนเขียนไปน้ำก็เจ้าเนี่ยแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งนั่น
<laughs> เขียนตัวน้อง
มันหลุดปุดเลยไป
สิวิ่งตัวไหนล่ะปูล่างน่ะ
ฮะจะเล่นบ่
ครับสีสีเน้นตัวใดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าสองนี่
เออน้ำมันแม่นก็จะเรียนจะให้เน้นเก้าสองกับแปดหนึ่งนะสองตัวเล่นสดเล่นเล่นสองตัวซะ
เอาเน้นสองตัวครับ
ตัวเด่นเลยนี่
อืม ไอ้คันไปหาลูกผู้ลึกลับบอกเราเนี่ยเด้อ
บอกว่าจังไดปู่
อันไฟไหม้ไฟไหม้มันบ่แม่นตัวพี่ก็นั่งไปทะลุแล้วมันบ่แม่นโพง
ผีโพงบ่ปู่
เออ <laughs> ผีโพง
โอ้ยสิแม่นล่ะปู่
แม่นอีหลี
ชาวบ้านแตกเพิ่นๆมาบัดนี้มื้อเช้ามาฮอดบ่มีไฟพอเม็ด
ผีโพงปูอยู่พี่ปูก็นั่งทะลุไปเบิ่งว่าเอ้า
อ่ะ
เท่านี้เห็นโพงเฮ้ยนั่นเนาะ
เออ
ปู่เราไปแต่ว่าไฟย่อยซาๆลงใส่หัวนี่ล่ะ
ผีโพง
โอ้คนที่เกิดละปู่
นั่นแหละคือมันว่านั่นน่ะคือผีโพง
โอ้
นั่นแหละพวกแต่หมองปูอยู่กับยังนี่
เอ้ย
อืม
เห็นคือกันแต่แต่
เว้าเว้าเด้
อืม
คันเว้ากับเรามันแม่นไฟอยู่บ่ล่ะปู่มันแม่นแสงอีหยังล่ะ
เออ
กระจก
นั่นแหละ
กับ
เออ
อืม
เออ คือพากันไปคือบ่พากันไปเบิ่งนี่ล่ะ
กล้าไปเบิ่งแล้วอยู่ล้อเมมพุ่นน่ะ ล้อเป้าพุ่นน่ะ
ระวังตัวพี่เฝ้านะระวังที่ดีซั่นน่ะมันแล่นสูดคนบ่พี่เฝ้า
เพิ่นไปยามมื้อคืนผมบ่กล้าไปยามมื้อคืน
ยังบางเทื่อเราอยากให้ไปอันทายเราเถอะดิปู่
อ้าทุอย่าไปหาไปเด้ออย่าไปเด้อ
<laughs>
ตามที่สังเกตเบิ่งแถวๆนั่นนั้น บ่บ่บ่ค่อยไว้ใจปานใดเด้ตามที่สังเกตฟังเสียงหางเสียงแล้วเว้ามานี่
ครับ
นี่ออกมาตนเพิ่นมาจังหันเพิ่นบอกฟังเป็นตาย้านตาย้านมาสิ บ่ออกให้หาถ่ายรูปไปไหมสิเขาเจ้าเบิ่งในคลิปใน YouTube ไหม
ครับ
โอ้ยก็สมพ่อเราเราอยู่โทรศัพท์มาให้เบิ่งเบิ่งที่ละปู่ว่าซั่น
<laughs>
เว้ยบ่เห็นดอก
เอาปูเขาน้อยขอย้ำตัวเลขนะปูเด้อบาทนี่ทวนตัวเลขปู
เออเอาเอาว่า
เอาแนวทางตัวเลขปู่นินดำให้ต่องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามตัวบน
เออ
เก้าห้าแปด
เออ
ศูนย์ห้าแปด
เออ
หนึ่งห้าแปดสองห้าแปดแม่นบ่ปู
แม่น
เลขวิ่งคือวิ่งหาตัวเดียวโคโลนะปู
เออวิ่งหาเลย
ครับจับคู่สองตัวบน เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองห้า ตัดห้าแปดออกแม่นบ่ปู
ตัดแปดออกขันบ่เอาเลขสามตัวตัดแปดออก
อันบ่เลขสามตัวสองตัวคือตัดแปดออก เฮ้ยพี่น้องอยากเอาใส่กับสุดแท้แต่เนาะปูเนาะ
เออ เออก็เอาใส่ก็เอาใส่มันก็เอายืนไปแปดหาตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ
แต่ข้างหน้า
ครับก่อนสิเพิ่มเพิ่มเปลี่ยนหาแต่ว่าปูว่าเราตัดออก พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่อยากตัดก็คือเขียนลงไปเลยนะครับ
แต่แต่ก็
สำหรับล่างบานี่ล่างปูบานี่
เออ
แปดหนึ่งเก้าสองตัวหนึ่งหลงปากว่าผิดคือเก้าหนึ่งมันบ่ปู
เออเออหลงป่ากับเป็นได้คนก็ได้
เน้นสุดๆคือแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งมันบ่ปูล่าง
หรือแปดหนึ่งแล้วเก้าสอง
โอ้
แม่
พวกขากับว่าผิดอีกแล้ว แปดหนึ่งกับเก้าสอง
เออ แปดหนึ่งเก้าเก้าสอง
เอาปู่กราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับ
เออฟังเด้อวันนี้เลขสองตัวนั่นคันหนึ่งว่าถิ่นแปดก็คือเป็นอัน อ่าสองสองห้าแปดคันตัวว่าถิ่นเด้ตัวมักมักคือติดห้าแปดไปน้ำตัวหนึ่ง
โอ้
ติดห้าแปดไปน้ำตัวหนึ่ง
สองห้าแปดนั่นบ่ครับ
อืมเลขสามตัวก็เขียนไว้เขาเจ้าโรดเดี๋ยวเขาเจ้าหูเองดอก
ครับ
ให้โตดเอา
ครับสองห้าแปดตัวตัวเน้นน้ำเนาะ
เนี่ยตัวนี้สองห้าแปด
กับหนึ่งห้าแปดบ่ปู่ โหเน้นแต่สองห้าแปดเท่านั้นตัวเน้นนะครับ
หนึ่งห้าแปดกับหูละวะเฮ้
ครับผม เอาเอา
เอาโทรศัพท์กับทุกกักคือกักอยู่เว้าหยังก็บ่ได้ยินกันหรอก
ครับ เป็นนั้นว่าสองห้าแปดก็แล้วกันเลข สามตัว
เออนี่นี่เอาคู่เดียวนั่นแหละนี่คู่เดียวนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่าหยังว่าตีปลามันโดดขึ้นเหือตัวนี้มันปลาดุกหรอกมันเป็นปลาคอ
ครับ
คันเป็นปลาคอปูว่ามันมีเกล็ดโลดที่มันเป็นปลาคอ
ครับ
มันเป็นปลาดุก อ่ามันก็เลยมั่นใจว่ามันสิมีเป็นคันมันแปดก็คือ เป็นสองหนึ่งสองห้าแปดสองแปดห้าสองห้าแปดอะไรสันนะ
ครับผม
เพราะว่าเฮือมันเฮือเฮือก็คือห้า
ครับ
เฮือคือห้า บัดนี้คนสองคน ขี่เฮือไปปลาโดดขึ้นเฮือ
ครับ
มันมันเป็นปลาคอมันเป็นปลาดุก นี่เขาพูดว่ามันจะเป็นแปดคันเป็นแปดดูก็คือเป็นสองห้าแปด
ครับผม
เอ้านี่ซ้ำนี่ละมันบ่หยังหลายดอกล่างก็คือจังนั้นละ
ครับผม
เดี๋ยวจังฟันโค้งสุดท้ายไม่เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันก็ยังอีกหลายมืออยู่
ครับผม
มันมันก็งามอยู่ที่ละที่อะไร
งามอยู่กูงามอยู่เลขชุดนี้งามมากเลย
เออแล้วก็วันอีกอย่างหนึ่งเนาะมันก็ออกถึงเมื่อไรละบาดเนี่ย
จักว่าได้เป็นปฏิทินอยู่ปูจักวันหยัง
เลข มันมันถือมันเสาขังขึ้น เสาขังขึ้นเออเลขเลขบ่ค่อยสูงดอกบ่ออก
ครับ
อันข้างแรมมันจะสูง เอาเอาเอาทำเนี่ยละท่านนะเดี๋ยวยังพอกันไหม
ครับกราบขอบคุณปู่หลายๆครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ
อ่าอยู่ดีที่แห้งเด้อบันเด้อบันเอาเอา
สาธุสาธุ